ช่วงนี้เรามาอัปเดตโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้คุณผู้ฟังได้ทบทวนกันไปนะคะ เรื่องของไทม์ไลน์ค่ะเรื่องการแจกเงิน
ค่ะ
หนึ่งหมื่น บาทนะคะ โครงการนี้โดยกระทรวงการคลังเป็นเจ้าภาพ โดยกรมบัญชีกลางจะเริ่มทยอยจ่ายเงินให้แก่กลุ่มเป้าหมายตั้งแต่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปค่ะ ตอนนี้กระทรวงการคลังโดยกรมบัญชีกลางเนี่ยได้เตรียมความพร้อมที่จะจ่ายเงินนะคะ เริ่มต้นวันแรกเลย ยี่สิบห้า กันยายนนี้ โอนเงินให้ผู้พิการแล้วก็ผู้ถือบัตรสวัสดิการที่มีเลขประจำตัวบัตรประชาชนหลักสุดท้ายเลขศูนย์จำนวน สามล้านสองแสนแปดหมื่น คนค่ะ ถัดไปเลยค่ะ ต่อเนื่องกันเลย ยี่สิบหก กันยายนนะคะ โอนเงินให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการที่มีเลขประจำตัวบัตรประชาชนหลักสุดท้ายเลขหนึ่งเลขสอง และเลขสาม อันนี้จำนวนทั้งหมด สี่ล้านห้าแสนหนึ่งหมื่น คนนะคะ และวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะโอนเงินให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการที่มีเลขบัตรประจำตัวประชาชนสุดท้าย เลขสี่ถึงเลขเจ็ด เนี่ย อีกจำนวน สี่ล้านห้าแสนหนึ่งหมื่น คน และวันสุดท้ายค่ะ วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะโอนเงินให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการที่มีเลขประจำตัวประชาชน หลักสุดท้ายเลขแปด และเลขเก้า อีกจำนวน สองล้านสองแสนหกหมื่น คนนะคะ ส่วนกรณีที่จะจ่ายเงินให้แก่กลุ่มเป้าหมาย หากกลุ่มแรกเนี่ยไม่สำเร็จก็จะต้องซ่อมนะคะ ซ่อมในการจ่ายใหม่นะคะ ดำเนิน ดำเนินการจ่ายเงินซ้ำนั่นเองนะคะ ให้กับกลุ่มเป้าหมายดังกล่าวที่ ที่กล่าวไปแล้วข้างต้นน่ะนะคะ อีกสามครั้ง ก็จะมีครั้งที่หนึ่งเนี่ยภายในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมครั้งที่สองภายในวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน และครั้งที่สามนะคะ เก็บตกค่ะ ภายในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม แต่ใดๆก็คืออยู่ภายในปีนี้แน่นอนนะคะ เมื่อพ้นกำหนดการจ่ายเงินซ้ำครั้งที่สามแล้วเนี่ยนะคะ จะยุติการจ่ายเงินให้แก่กลุ่มเป้าหมาย แล้วก็ถือว่ากลุ่มเป้าหมายเนี่ยไม่ประสงค์รับเงินภายใต้โครงการ หนึ่งหมื่น บาทแล้วนะคะสามารถนำไปจ่ายซื้อสินค้าได้นะคะ เงินจำนวนนี้นะคะ ดังนั้นก็รักษาสิทธิ์ของตัวเองนะคะสินค้าต่างๆเนี่ยเขาไม่ได้จำกัดประเภทร้านค้าแล้วนะคะ ก็คาดว่าจะมีเงินเม็ดเงินเนี่ยลงสู่ระบบเศรษฐกิจจำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท ตรงนี้จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างแน่นอนนะคะ ขยายเศรษฐกิจได้ประมาณ ศูนย์จุดสามห้า ต่อปี ส่วนช่องทางหลักในการตรวจสอบสิทธิ์และผลการได้รับเงินในโครงการนี้ ตรวจสอบได้เลยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนเป็นต้นไปที่เว็บไซต์โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดอท ซี จี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ แล้วก็เว็บไซต์ กอล์ฟเวลแฟร์ ดอท ซี จี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช รวมถึงเว็บไซต์เฉพาะของผู้พิการนะคะ แล้วก็เว็บไซต์ ของกรมบัญชีกลางนะคะ ซึ่งเว็บไซต์ต่างๆทั้งหมดนี้ก็คือเป็นของกรมบัญชีกลางนะคะ ซี จี ดี เนี่ยตัวย่อกรมบัญชีกลาง แอปพลิเคชันรัฐจ่าย อันนี้ก็โดยกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังเช่นกันค่ะ ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐผ่านระบบตอบรับอัตโนมัติ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า กด หนึ่ง และกด ห้า ทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการและวันนักขัตฤกษ์เลยนะคะ โทรได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนเฟสสองค่ะ เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเฟสสอง ก็คือกลุ่มผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ตอนนี้ลงทะเบียนไว้แล้ว สามสิบหก ล้านคน ยังไม่มีรายละเอียดที่แน่ชัดออกมา แต่ว่ารองนายกรัฐมนตรีพิชัยชุนหวชิระนะคะ ที่ดูกระทรวงการคลังด้วยเนี่ยบอกว่าการดำเนินการในเฟสสองมีอยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคนเนี่ย ขอใช้เวลาก่อนเพราะว่าคนจำนวนมาก คนก็ลงทะเบียนเข้ามาแล้ว ระยะถัดไปรัฐบาลจะตั้งเป็นคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจขึ้นมาหนึ่งชุด มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน แล้วก็จะพิจารณาในรายละเอียดต่อไป เกี่ยวกับงบประมาณที่มีอยู่ แล้วก็รายละเอียดอื่นๆ มีอย่างแน่นอนค่ะ เดินหน้าไปด้วยกันค่ะ